สวัสดีครับ วันนี้มาในท่านั่งนะครับ พบกันเช่นเดิมครับ กับกว่างชนเบ้อเริ่มเทิ่มของผมนะครับ วันนี้มาแนะนำครับ ท่านผู้เลี้ยงทุกท่านที่เลี้ยงแล้ว ตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายและช่วงที่สำคัญที่สุดคือช่วงระยะที่กว่างเข้าแด้นะครับ เป็นท้ายฤดู ใครเลี้ยงในฤดูกาลก็จะรู้แล้วว่าช่วงนี้จะเป็นการเปลี่ยนอาหารครั้งสุดท้าย หรือการทะลุโพรงนั่นเองนะครับ บางคนเปลี่ยนอาหารครั้งสุดท้าย บางคนก็เริ่มทะลุโพรงสำหรับวันนี้ผมมาแนะนำการทะลุโพรงกว่างตัวเมียนะครับ บอกก่อนว่าตัวเมียกับตัวผู้ทะลุโพรงกันคนละแบบนะครับ ตัวผู้นั้นอาจจะแยกไปเลี้ยงเดี่ยว แล้วทะลุโพรง บางตัวนั้นก็คือทะลุในถังรวมแล้วแยกออกมาเลี้ยงในแก้วชามุกนะครับ นี่ผมเอา อ่าแมสหรือดินข้างหน้านะครับ ออกมาเป็นบางส่วนแล้วนะครับนะครับ ดูได้นะครับ ผมทะลุเจอแล้วนะครับอ่าแล้วผมก็จะค่อยๆเอามือนี่ครับ อะไรก็ไม่เท่ามือนะครับ ถ้าเป็นถังรวมขนาดนี้นะครับ ตัวเมียถังนี้ผมปล่อยไปยี่สิบตัวนะครับ ผมก็พยายามนะครับทะลุอ่าเจอแล้วครับ เจอหนึ่งตัวนะครับ นะครับ เจอตัวเมียนะครับ นะครับอ่า นะครับอ่าในแสงถึงนะ นะครับอ่าดูนี่เข้าไปเข้าไปใกล้ๆเลยครับดู
ขอดูใกล้ๆนะครับอาจารย์
ครับ เจอตัวเมียแล้วนะครับ เนี่ยเจอแล้วครับ เข้าไปดูใกล้ๆได้เลยนะครับว่าเพศเมียเป็นยังไง
นี่คือตัวเมียแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ครับตัวเมียครับตัวเมีย นี่ท่านจะแยกเลี้ยงก็ได้นะแต่สำหรับผมแล้ว เห็นไหมครับ เจอแล้วครับ เจอตัวที่สองแล้วครับดูได้ครับ เจอตัวเมียตัวที่สองแล้วนะครับ เห็นไหมโพรงชิดกันนะครับ ท่านเจอตัวเมียแล้วนะครับ เวลาท่านทะลุโพรง บอกว่าท่านไม่ต้องเอาออกมาครับ ท่านใช้ให้มันอยู่ในโพรงเดิมเลยครับ ค่อยๆ นะครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆทะลุไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วถ้ารู้สึกเอาอาหารออกนะครับ อย่าเอาให้มันกองรวมกันไว้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหาตัวอื่นไม่เจอนะครับ มันมีตั้งยี่สิบตัวนะครับ เห็นไหมครับ อาหารเราก็ไม่ค่อยมีอ่า เศษมูลแล้วนะครับ ค่อยๆขูดเลาะ ตามที่เราเจอครั้งแรกแล้วก็ เลาะไปนะครับ เลาะไป พอเห็นไหมครับ เจอแล้วครับ เจอหลุมที่สามแล้วนะครับ เห็นไหมครับ หลุมที่สามผมเริ่มเจอแล้วนะครับ เจอแล้วครับ พยายามขูดเอาดินออกนะครับอ๋อตัวนี้ยัง ตัวนี้ยังเป็นตีนตายอยู่เลยนะครับ ยังไม่เป็นแด้ครับ ยังไม่เป็นดักแด้นะครับ ตีนตายนะครับ ตัวนี้ ผมก็
ตัว ยังไม่ไม่แดงนะครับอาจารย์นะ
เนี่ยมาดูครับ มาดูยัง ยังเป็นหนอนอยู่นะครับพูดง่ายๆ คือตีนตายคือเป็นหนอนทำโพรงแล้วตีนตายนะครับ
อ่า
อ่าตัวที่สี่เจอแล้วครับ นี่ก็จะไม่ไปยุ่งอะไรกับมันนะครับเจอแล้วก็คือ ทะลุทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าเพศเมีย ทิ้งไว้พักตัวในนี้มันก็ไม่ผสมกันเองเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงรวมเพศผู้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะผสมกันนะครับ ครับ เมื่อท่านเจอเพศเมียแบบนี้แล้วหลังจากนั้นท่านไม่ต้องทะลุต่อแล้วครับเราดูแค่เพศก็ได้ครับจบแล้วครับแล้วรอมันเป็นตัวเลยครับตัวนี้เราเจอกันแค่สามสี่ตัวนี้พอแล้ว เพราะว่ายังไงมันไม่มีเขานะครับท่านไม่ต้องไปเดือดร้อนครับว่าโพรงมันจะทะลุ ไปชนโพรงหรือว่าอะไรนะครับนี่ทะลุให้ท่านดูว่าเพศเมียคืออะไรนะครับเมื่อเราเจอแบบนี้เรารู้แล้วว่าเป็นดักแด้แล้วครับ เราก็รออย่างเดียวรอให้เป็นตัวนะครับเป็นสัญญาณบอกให้เราบอกว่าตัวนี้พร้อมที่จะเป็นตัวแล้วก็จะมานับกันในวันที่เขาออกเป็นตัวแล้วว่าเขาจะพักตัวกี่วันนะครับ หลังต่อจากนี้ไปนะครับจึงบอกท่านว่า คลิปนี้นั้นแนะนำท่านว่าเมื่อเจอเป็นดักแด้แล้วท่านไม่ต้องทำอะไรต่อครับเจอแค่สองสามตัวนี้ก็พอแล้วนะครับ มีไว้แค่สองสามตัวไว้ดูว่าเขาออกจากดักแด้หรือยังหลังจากนั้นเราก็นำไปเก็บไว้ นะครับปิดฝานำไปเก็บไว้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วครับไม่ต้องเอาขึ้นมาก็ได้นะครับตัวเมียนะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ
แล้วตัวอื่นที่ยังอยู่อยู่ข้างใต้ครับอาจารย์
ปล่อยมันอยู่ในนั้นรอให้เป็นตัวเองเลยเพราะตัวนี้เราก็แค่ดูว่าเป็นโพรงหรือยัง
อ๋อก็
เพราะยังไงเขาไม่มีเขาเขาไม่ชนโพรงเขาไม่เสียครับ
ครับ เราแค่เปิดทะลุโพรงเพื่อดูดูว่ามันจะ
ดูว่าเขาเข้าได้หรือยัง
อ่าฮะ
นะครับตามอายุแล้วตัวนี้ก็เข้าได้อยู่แล้วผมน่ามาประมาณเจ็ดเดือนกว่าแปดเดือนนี่คือโอเคแล้วครับเจ็ดเดือนกว่านะครับ
ครับ
อ่าแล้ว สำหรับคลิปเพศผู้เดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิปต่อไปว่าทะลุกันอย่างไรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมลาท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ